สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่อ่า YouTube เราไปเที่ยวนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่วัดพระพุทธบาทภูแฝดนะครับผมตำบลนาเสียวอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงบริเวณวัดแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็เป็น ที่เราจอดรถนะครับเราก็จะเดินเข้าไปด้านในนะครับผม ตรงนี้เป็นน่าจะเป็นเรือสำเภาข้างหน้าจุดแรกที่เขาเราเห็นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างใน ตรงนี้เราต้องถอดรองเท้านะครับผมไว้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ต้องเดินเข้าไปนะครับตรงนี้เขาให้ถอดรองเท้าตั้งแต่จุดนี้เลยนะครับ แล้วเราเดินเข้าไปด้านในนะครับผมตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าวัด เราก็อยู่ที่วัดพระพุทธบาทภูแฝดนะครับผม จังหวัดชัยภูมินะครับ โอ้ตรงนี้เป็น เป็น ก้อนหินเป็นหินน่าจะเป็น ทำกุฏิบนหินบนเขานะครับผมตรงนี้ ในระหว่างทางเดินเข้ามาภายใน เนี่ยครับ เป็นกุฏิวัดนะครับตรงนี้โอ้ บนก้อนหินเลยครับผม มาจุดนี้ก็จะมี เป็น องค์พระพุทธรูป นาคปกนะครับองค์ใหญ่ครับผมด้านหน้าที่เราขึ้นมา หลอดถอดรองเท้าต้องถอดรองเท้าแต่ทางเข้านะครับแต่บอกตัวมันร้อนมากร้อนเท้าตอนนี้ นะครับโอ้ น่าจะเป็นภูเขานะครับตรงนี้ เพราะว่าเป็นภูภูแฝด นะครับด้านบน สวยงามเลย ตรงนี้เป็นจุดแรกครับผมองค์ พระพุทธรูปนาคปกนะครับ องค์ใหญ่สวยงามครับผม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในเผื่อ มีจุดไหนที่น่าดู <laughs> ตรงนี้จะเป็นภูแฝด โอ้มันน่าน่าจะเป็นอยู่บนภูเขาแล้วเนี่ย ตรงนี้คืออะไร ใครรู้บ้าง ตรงนี้คืออะไร จุดนี้ที่เป็นกองกองตรงนี้คือเป็นอ่า องค์เจดีย์ทรายนะครับผมที่ เขาทำขึ้นนะครับ เขาเอาทรายมากองไว้แล้วก็ทำเป็นเจดีย์ทรายนะครับผม เราก็เข้าใจว่า เกิดขึ้นมาเอง <laughs> เมื่อกี้ถามพระท่านพระท่านบอกว่าเป็นเจดีย์ทรายนะครับ บริเวณ วันนี้น่าจะเป็น โอ้น่าจะเป็นภูเขาแล้วครับเพราะว่าเป็นภูแฝดเขาโน้นเขาเรียกภูแฝด บ้านภูแฝดเนี่ยครับบริเวณภายในวัดก็จะ ตามที่เห็นครับเป็นก้อนหิน บนภูเขา จุดนี้ก็จะเป็นเจดีย์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับผม เราเข้าไปดูด้านในกันครับ โอ้ร้อน เป็นไง โอ้ อันนี้ด้านหลัง เราต้องไปด้านหน้า โอ้เนี่ยครับ ด้านในก็เป็นเจดีย์องค์เจดีย์ เราต้องไปดูด้านหน้า อันนี้คือด้านในเราเข้าด้านหลังนะครับด้านหน้าจะมี อ่าองค์พญานาคองค์ใหญ่เลยครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับเจดีย์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ วันนั้น อ๋อมีอยู่ นี่ไงด้านใน มันจะมืดๆหน่อยนะครับนี่ไม่ได้เปิดไฟ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้สวยอยู่นะ ด้านใน จะมีภาพวาด ตรงกลางก็จะเป็นองค์เจดีย์ตรงกลางเล็กๆไปดูด้านหน้าครับผม
อยากว่าเบิ่งหอยเป็นไหนอยู่แต่เจ้าเห็นทั้งเห็นบ่
อ๋อ ด้านหน้าสวยมาก โอ้โหองค์ใหญ่สวยมากเลย ตอนนี้ก็เป็นจุดด้านหน้าของอ่าเจดีย์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับก็จะมีองค์พญานาคนะครับผม องค์สี ทองแล้วก็องค์สีเขียวนะครับสองฝั่ง หน้า อ่าพระเจดีย์นะครับผม องค์พญานาคองค์ใหญ่สวยงามเลยนะครับตรงนี้ นี่นะครับ เป็นองค์สีเขียว นี่นะครับ พาดผ่านเข้าไป ด้านในองค์เจดีย์นะครับผมตรงนี้ สวยงามเลยนะครับที่วัดพระพุทธบาทภูแฝด จังหวัดชัยภูมินะครับผม นี่ครับองค์พญานาค ทำสวยงามเลยนะครับจุดนี้ ด้านหน้า ก็จะมี อีกจุดหนึ่งเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นงูใหญ่นะครับผม เนี่ยครับ เป็นพญางูองค์ใหญ่ กดอยู่ข้างๆด้านหน้าพระพุทธเจ้าไป พระเจดีย์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ นี่สวยงามครับผม บรรยากาศก็จะอยู่บนภูนะครับผมเป็นภูเขานะครับ เรามาวันนี้ก็ช่วงบ่ายคนจะเงียบหน่อย ด้านหน้าก็จะมี เป็นถนนเดินเข้ามา เข้าสู่องค์พระธาตุเอ้ยองค์พระเจพระเจดีย์นะครับผม นี่ครับมีถนนด้านหน้าเดินเข้ามา ระหว่างทางก็มีเป็นองค์พญานาค สององค์นะครับผม แล้วก็เป็นเดินทะลุด้านใน บรรยากาศก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นี่นะครับด้านในของ พระเจดีย์ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ วัดพระพุทธบาทภูแฝดจังหวัดชัยภูมิ เราก็ออกประตูหลังได้ ต้องถอดรองเท้าเดินเข้ามาตั้งแต่ภายในวัดก็จะ <laughs> ร้อนเท้าหน่อย นะครับบนภูเขาก็จะมีประมาณนี้เป็น ก้อนหินนะครับตรงนี้เป็นโขดหินเต็มเลย นี่ตรงนี้ก็จะมีคนเอาไม้มาค้ำหิน นะครับเต็มเลย มันมีอีกจุดหนึ่งเป็น จุดพระพุทธบาทนะครับเราเดินไปดู จุดพระพุทธบาทไม่รู้ว่าจะ เข้าได้ไหม อ๋อตรงนี้ จุดนี้เป็นจุดพระพุทธบาทแต่ล็อกประตูน่าจะเข้าไม่ได้นะครับตรงนี้ ล็อกประตูไว้นะครับผมพระท่านไม่อยู่นะครับ ด้านในจุดนี้เป็น รอยพระพุทธบาทนะครับผม ด้านในก็จะมีองค์ พระนอนนะครับผม แต่ล็อกประตูเข้าไม่ได้ เนี่ยครับเป็นจุดพระรอยพระพุทธบาท ตอนนี้ก็จะมีเจดีย์ทราย ก็ก่อกันไว้สวยงามนะครับผม ตรงนี้ก็บริเวณนี้ก็จะเป็นอยู่บนภูเขานะครับ เป็นเนินภูเขา ไม่สูงมากครับเป็นภูเขาเล็กๆ บริเวณนี้ เรามาดูมุมกว้างๆกัน นี่เลยครับ วัดพระพุทธบาทภูแฝด สำหรับบรรยากาศวัดพระพุทธบาทภูแฝดก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นวัดที่ น่ามาเยี่ยมชมทำบุญมาไหว้พระได้นะครับ บรรยากาศดีนะครับผมอยู่บนภูเขานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ให้ช่องเราด้วยนะครับผม สำหรับคลิปหน้าก็ไปเจอกันที่ วัดอีกวัดหนึ่งนะครับผมของชัยภูมิเหมือนเดิมนะครับ แล้วเจอกันวัดต่อไปครับผม สวัสดีครับ